ขอแปดแปดแปดให้พี่เนยด้วยนะครับ
เย้
สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวหนูขออนุญาต share screen สักครู่นะคะ เอ้ย โอเค ถ้าเกิดว่า share screen อาจจะโดนปิดกล้องไปนะคะ ใช่ไหม เนี่ย มันปิดกล้องปะ
ไม่ปิดครับไม่ปิด
เอาไม่ปิดเหรอคะ
ค่ะ
<gasps> โอเคค่ะ เห็นหน้าพอแป๊บด้วยอืม โอเคอะ มาเริ่มกันดีกว่า ขออนุญาตปิดไปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้อันนี้เออสไลด์อาจจะแบบกังๆนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวหนูจะมีการแบบว่าเออขีดเขียนอะไรอย่างนี้ให้ดูด้วย โอเค มาเริ่ม วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงสินค้าสองตัวที่แบบว่ากินแล้วแบบโคตรมีประโยชน์กับคนที่อยากลดความอ้วนมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวอย่างแรกเลยเรามาเริ่มกับที่สินค้าตัวแรกของเราเลย ก็คือตัว XS Ignite นะคะ ก็อย่างแรกเลยก็ต้องขอขอบคุณ upline ก่อนนะคะไม่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เจอกันที่ร้านเหล้าวันนั้นก็คงไม่ได้มานั่งพูดในวันนี้ <laughs> ขอบคุณน้องโตนะคะแล้วก็ขอบคุณแบ่งปันนะคะแล้วก็ขอบคุณพ่อแป๊บกับแม่กิฟนะคะแล้วก็คู่สุดท้ายของพวกเราก็คือพี่แอนพี่ใสค่ะอะมาเริ่ม ก็สำหรับพฤติกรรมผู้บริโภคในประเทศไทยนะคะแค่ 42เปอร์เซ็นต์อะคือคนที่ออกกำลังกายใช่ไหมแต่คนที่ออกกำลังกายอย่างเป็นประจำจริงๆอะมีแค่8เปอร์เซ็นต์เท่านั้นซึ่งหนูไม่ได้อยู่ในเปอร์เซ็นต์พวกนี้เลย <laughs> เพราะว่าไม่ออกกำลังกายอะไปกันต่อ อะมานี่นะคะพฤติกรรมของการออกกำลังกายของคนไทยก็ส่วนมากเลยเหตุผลที่เขาเลือกที่จะออกกำลังกายเนี่ยก็เพื่อความแข็งแรงใช่ไหม of course แล้วก็ควบคุมน้ำหนักแล้วก็เสริมสร้างกล้ามเนื้อแน่นอนนะคะทุกคนก็อยากเป็นคนบึกๆแล้วก็การปรับอาหารสำหรับการออกกำลังกายเนี่ยทุกคนก็จะเลือกที่จะเออเพิ่มตัวโปรตีนใช่ไหมเราจะได้ตัวใหญ่ๆแล้วก็เอ่อ ออกกำลังกายให้อย่างแบบวายให้มันแบบเต็มที่แล้วก็พอเราปรับอาหารการกินแล้วเนี่ยเราก็จะได้แบบเห็นผลลัพธ์ที่ดีจากการออกกำลังกายนะคะอ่าอันนี้ก็เป็นตลาดที่อยู่ในกลุ่มกับผลิตภัณฑ์ด้านโภชนาการการกีฬานะคะก็เนี่ยมูลค่าตลาดปี 2022 เนี่ยมันเยอะมากๆแล้วก็ในแต่ละปีก็แบบโตขึ้นแบบโตขึ้นตลอด เพราะงั้นในตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ในกลุ่ม XS เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย 3 อัน ก็อย่างแรกเลยก็จะเป็นตัวเหมือน Energy Drink นะคะ อันนี้ก็กินแบบ boost พลังงานสดชื่น <laughs> อะไรอย่างนี้แล้วก็ อันที่สองนะคะ ก็จะเป็นกลุ่ม XS ที่แบบว่ากินหลังออกกำลังกายเพื่อแบบว่าเสริม สร้างกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายของเราซึ่งจะเป็นสินค้าที่เราพูดในวันนี้ก็คือเป็นตัวเกี่ยวกับการเผาผลาญนั่นเอง อ่า สำหรับสินค้าในวันนี้นะคะ ตัว XS Burn ของเราเนี่ย ก็จะประกอบไปด้วยสามอย่างด้วยกัน ก็คือตัวสารสกัดจาก Moro Blood Orange นะคะ อันที่สองก็คือ Isomaltulose แล้วก็อันที่สามคือ L-glutamine ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัว น้องส้ม Moro Blood Orange เลยนะคะ ส้มชนิดนี้เนี่ยมาจากประเทศอิตาลีนะคะ แล้วก็ ดูจากในรูปเนี่ย สีแบบชัดมากแบบอื้อหือ ก็แบบตามชื่อเลยแบบ Moro Blood Orange นะคะ ก็สำหรับส้มตัวนี้เนี่ยมันก็ ที่เขามีสีม่วงแดงประมาณนี้เนี่ย เพราะว่าเขามีแอนโทไซยานินที่สูงมากๆค่ะ แล้วก็ส้มเนี่ยก็มีแบบว่าสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงเช่นเดียวกัน หอมแล้วก็รสชาติเข้มข้นมากเลยค่ะดูจากสีแล้วก็น่าจะรสชาติน่าจะเข้มแหละ แล้วก็มีความเปรี้ยวนิดนึง แล้วก็อาจจะหวานกว่าส้มปกติเล็กน้อยค่ะ อะสารที่พบได้ในตัวส้มอันนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยแอนโทไซยานินฟลาโวนอยด์กรดไฮดรอกซินนามิก แล้วก็กรดแอสคอสและแอสคอร์บิกนะคะ หรือว่าวิตามินซีนั่นเอง อ่าแล้วส้มตัวนี้มีประโยชน์กับเรายังไง อย่างแรกเลยลดการสะสมของไขมันได้ แล้วก็ มีการวิจัยนะคะว่าลดน้ำหนักตัวแล้วก็ดัชนีมวลกายได้ ซึ่งเดี๋ยวจะโชว์ ถัดไปนะคะ แล้วก็ เขาก็ช่วยในเรื่องของแบบปรับแบบองค์ประกอบของร่างกายให้ดีขึ้น แล้วก็มีพิสูจด้วยว่าสามารถลดเส้นรอบเอวและสะโพกได้จริงๆ อันนี้ก็เป็นการพูดถึงตัวสารสกัดของ ตัวส้มอันนี้นะคะ เพราะว่าคือด้วยความที่เนื้อส้มเขาเนี่ยมันแบบมันมีแอนโทไซยานินที่แบบสูงมากๆเนี่ยบางครั้งสีมันก็จะเป็นสีดำได้ เพราะว่าแอนโทไซยานินมันสูงเนาะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ condition การเติบโตของสารนี้ ไม่ได้เป็นเรื่องปกตินะคะแล้วก็เขามีการ test แล้วว่าเออมันช่วยยับยั้งการสะสมไขมันในสัตว์ ทดลองแล้วก็ในมนุษย์จริงๆ อะ มา เข้าสู่ science กันนิดนึงนะคะทุกคน อันนี้อาจจะสมอง overload ไปหน่อย แต่ว่าหนูจะพยายาม keep it simple อันนี้จะเป็นการอธิบายกลไกการทำงานของส้มสุดที่รักของเรานะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยก่อนที่หนูจะอธิบายวิธีการทำงานของมันนะหนูขออธิบายก่อนว่าในร่างกายคนเราอ่ะ เออมันเกิดการสร้างไขมันยังไง อ่ะถ้าอิงจากในรูปนี้นะคะสมมติว่าเรากินแป้งกินน้ำตาลกินอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะมาแบบกลูโคสอุ้ยกลูโคสน้ำตาลอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะกลูโคสเนี่ยกลูโคส มันจะเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าไกลโคไลซิส ตรงนี้ ไกลโคไลซิสกลายเป็นไพรูเวตไพรูเวตก็คือสารสารหนึ่งนะคะ ซึ่งไพรูเวตตัวนี้เนี่ยจะแปลงร่างกลายเป็นอะซิทิลโคเอ ฟืบ แล้วอะซิทิลโคเอตรงเนี้ยค่ะ มันก็จะไปเข้า cycle อะไรสักอย่าง เขาเรียกว่าTCA cycle นะคะ หรือว่า acid citric acid cycle ค่ะ อ่ะ มาวับ ปึ้ง อันนี้เป็นโน้ตตอนที่หนูอยู่ปี3นะคะ พอดีได้เรียน biochem แล้วก็อ่านสินค้านี้แล้วก็นึกถึงแบบเฮ้ยนี่มันเรื่องที่เราเคยเรียนแล้ว อันนี้นะคะอะซิทิลโคเอตัวนี้ปึ๊บที่มาจากการกินกลูโคสในที่นี้ก็สามารถมาจากหลายที่มาได้ อย่างเช่นการกินพวกโปรตีนหรือว่ากินพวกแบบไขมันเองก็สามารถแปลงร่างมาเป็นอะซิทิลโคเอได้เหมือนกันนะคะ อ่ะอะซิทิลโคเอมันก็จะเข้ามาใน cycle ที่หนูบอกใช่ไหม พอมันระหว่างทางที่เข้ามาใน cycle นี้นะมันกลายเป็นซิเตตแล้วซิเตตจะกลายเป็นอีตัวนี้เนี่ย มันอะมีการแบบคายทิ้งแบบมีการแบบมี by-product ออกมานะคะ ซึ่งหนึ่งใน by-product ที่ได้ออกมาเนี่ยมันก็คือตัวอะซิทิลโคเอเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่อะซิทิลโคเอตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างไขมันนั่นเองเนี่ย fatty acid synthesis นะคะ อ่ะแล้วมันสร้างไขมันยังไง ตัวอะซิทิลโคเอนะคะ ที่นี่นะ นี่มันคือตรงนี้นะ มาเจอกับไบคาร์บอเนตที่อยู่ใน system อยู่ในร่างกายของเราอยู่แล้วอะค่ะ พอมันมาเจอกันเนี่ย แล้วมันมีเอนไซม์ชนิดนี้ที่เรียกว่าอะซิทิลโคเอคาร์บอกซิเลส อีตัวคาร์บอกซิเลสตัวนี้เนี่ย มันจะไปทำให้สองตัวนี้ค่ะทำปฏิกิริยากันทำให้อะซิทิลโคเอแปลงร่างกลายเป็นมาลินิลโคเอ มาลินิลโคเอเจอกับเอนไซม์แล้วก็สารอะซิทิลโคเออะไรอย่างนี้เข้าไปอีก มันก็จะฟอร์มแปลงร่างเป็นตัวนี้นะคะ ซึ่งไอตัวนี้นี่แหละ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้าง fatty acid ในร่างกายเรา ก็คือแบบตัวเนี้ยสามารถแบบแปลงร่างไปเป็นหลายรูปแบบได้เลยนะคะ อ่ะ คราวนี้กลับมาว่า เออ แล้วมันแบบว่า เอ่ม ทำให้เรียกว่าอะไรอะ ทำให้แบบว่าแล้วมันเกิดไขมันได้ยังไงนะคะ อันนี้ใช่ไหม แล้วก็คือพวก fatty acid ที่ถูกสร้างขึ้นมาค่ะ มันจะอยู่ในฟอร์มของตัวไตรกลีเซอไรด์เนาะ แมงกะพรุนตัวนี้ <laughs> แมงกะพรุนตัวนี้นะ แล้วก็เออหนูขอไม่เข้า detail ตรงนี้เนาะ มันก็จะไปตาม process นี้เลยปึ๊บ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 อยู่ในมันอยู่ในตัว ลำไส้เล็ก แล้วก็พอจะเข้า พอมันจะเดินทางเข้าเส้นเลือดเนี่ย พอมันอยู่ในเส้นเลือดมันก็จะแบบเส้นเลือดเหมือนเป็นเหมือนเป็นถนนนะคะ มันก็จะเหมือนแบบเออจะเข้าบ้านนี้จะเข้าบ้านนี้ใช่ไหม จากลำไส้เล็กมันก็จะไปที่เออเซลล์ต่างๆ โดยเดินทางใน blood stream ของเรานะคะ ก็สมมติว่าถ้าเกิดมันจะเข้าเซลล์กล้ามเนื้อเนี่ย พอมันเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นอีกกระบวนการหนึ่งในการสร้าง energy หรือว่าถ้าเกิดมันจะเข้าตัวแบบเซลล์ไขมันเนี่ย มันก็จะไปเก็บ ไปเก็บอยู่ในนั้น มันจะเป็นแบบ storage อะค่ะ ก็จะ storage ในรูปแบบของน้องแมงกะพรุน นะคะ อะ กลับมาที่กลไกของส้มสุดที่รักของเราว่าอะแล้วมันแล้วมันแบบยับยั้งยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม อย่างแรกเลยส้มอันนี้เนี่ยช่วยในการยับยั้ง ROS ก็คือพวก สารอนุมูลอิสระ อะไรใช่ไหม พอมันไปยับยั้งนะคะไอยับไอตัวนี้นะ อันเนี้ยแปลว่ายับยั้งก็ไป inhibit มัน ไป inhibit มันปุ๊บไอ SH เนี่ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้น SH ในที่นี้คืออะไร SH ในที่นี้จะเป็นตัวสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ซึ่งเออเขาจะเรียกว่า thiol group นะคะ คือแบบมันคืออะไรก็ได้ R คืออะไรก็ได้ อะไรก็ได้ที่เชื่อมกับ S กับ H ซึ่ง S กับ H เนี่ยก็จะเป็นอันนี้จะเป็นซัลเฟอร์อันนี้ก็เป็นไฮโดรเจน อะอะไรก็ได้ที่มันเชื่อมกับ SH เนี่ยมันก็จะนับเป็นเอ่อกลุ่มสารต้านอนุมูลอิสระ อย่างเช่นเอ่อกลุ่ม amino acid มันก็จะมีที่เป็นแบบซิสตีนเมไทโอนีนอะไรอย่างนี้ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของโปรตีนก็อาจจะเป็นพวกแบบ เฮโมโกลบินที่อยู่ในเลือดเรานะคะ แล้วก็ เอ่อโคเอนไซม์บางชนิดอย่างเช่นกลูตาไทโอนเนี่ยค่ะ ก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระเช่นเดียวกัน อะ สารต้านอนุมูลอิสระแล้วเอ่อมันมีอันนึงเจ๋งมาก ร่างกายเราเจ๋งมากเลยนะคะ amino acid นะคะ ไอซิสตีนเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างกลูตาไทโอนไปอีกอ่า อะเออเดี๋ยวจะ overload กันเกินนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งในข้อดีของมันนะคะ ก็ไปลด ROS แล้วก็เพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระ ข้อถัดมา มันไปช่วยลด gene expression ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างไขมัน ซึ่งก็คือสารตัวนี้ หนูขอไม่พูดชื่อเพราะว่ามัน วุ่นวายเกินนะคะ มันก็จะไป inhibit การสร้างยีนพวกนี้ออกมานะคะ เพราะงั้นไอ้พวกนี้มันก็จะแบบ ไอ้พวกที่เกี่ยวกับการสร้างไขมันเนี่ยมันก็จะไม่เกิด เพราะว่าไม่มียีนตัวนี้ถูกผลิตออกมา อะต่อมานะคะ มันก็จะไปยับยั้งตัว จำได้ไหมคะที่ตอนแรกหนูอธิบายไปว่า เนี่ยมันมีตัว acetyl CoA carboxylase แล้วก็มี fatty acid synthase เนี่ยไอ้ส้มเนี่ยก็ไปยับยั้ง สองเอนไซม์พวกนั้นเช่นเดียวกัน เพราะงั้นพอมันไปยับยั้งแล้วเนี่ย การสร้างกระบวนการการสร้างไขมันเนี่ยมันก็จะไม่เกิดเรามันก็จะไม่มี fatty acid เกิดขึ้นมานะคะ แล้วพอมันไม่มี fatty acid เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย เออ เซลล์ไขมันสีขาวหรือว่า white adipocyte อะค่ะ ก็จะไม่มีการสร้างขึ้นมาด้วย เพราะงั้นพอ fatty acid น้อยเนี่ย การสะสมของไตรกลีเซอรอลก็คือไอแมงกะพรุนตัวนั้นอะ มันก็จะน้อยลงหรือว่าไม่มีเลยใช่ไหม แล้วนอกจากว่าfatty acid แล้ว fatty acid อะสามารถเอาไปเก็บใช่ไหมคะ มันสามารถเกี่ยวข้องเกี่ยวกับ formation ของการสร้างเซลล์ไขมันสีขาวได้ด้วยเช่นกัน เพราะงั้นพอไม่มี fatty acid ไตรกลีเซอรอลก็จะไม่มี แล้วก็ไม่มีการสร้างเซลล์ไขมันสีขาวด้วย ซึ่งไอคนที่เขาอ้วนหรืออะไรเงี้ยค่ะ ไอไขมันหลักๆเลยอะคือไขมันสีขาวตัวนี้นะคะ อ่ะ ไปกันต่อ อันนี้ก็เป็นที่หนูอธิบายไปเมื่อกี้นี้เนาะ อันนี้เป็น research รับรองนะคะว่า เออเนี่ยเขาเอาไปลองทดลองกับหนูใช่ไหมว่าเออไอ้ส้มเนี่ยมันทำหน้าที่แบบได้ดีจริงหรือเปล่า แล้วก็เห็นได้ว่า เออมันแบบสามารถ ลดน้ำหนักได้จริงๆแล้วก็สามารถลดการสะสมของไขมันได้ นะคะ เนี่ยเห็นได้เลยว่าไขมันบริเวณท้องแล้วก็ขาหนีบลดลงอย่าง 50%แล้วก็น้ำหนักตัวลงก็ลดลงด้วย อันนี้ก็เป็นรูปภาพadipocyte ก็คือเซลล์ไขมันนะคะ ลองมา test ดูว่าเออกับน้ำเนี่ยเซลล์ก็ปกติเหมือนเดิมไม่มีอะไรลองส้มกับส้มอีกสายพันธุ์หนึ่งสายพันธุ์นาเวลีน่า เออเหมือนจะลดลงนิดนึง แต่ก็ยัง ไม่เท่าไหร่ โอ้แต่ว่าพอมาส้มสุดที่รักของเรานะ Modo Blood Orange เซลล์ไขมันเล็กลงแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยแบบ compare น้ำกับส้มตรงเนี้ย ก็คือแบบใหญ่กับเล็กเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีก เออ เป็นอีกการศึกษาหนึ่งนะคะ แต่ว่าเป็นแบบระยะสั้น มาดูว่าเนี่ยแบบน้ำหนักทั้งน้ำหนักตัวดัชนีมวลกาย เส้นรอบเอวแล้วก็สะโพกเนี่ยมันลดลงได้จริงๆ เทียบกับตัวยาหลอก คือแบบลดลงได้แบบเยอะมากๆ แล้วก็อันนี้เป็นการศึกษาแบบระยะยาว คือระยะสั้นมันลดขนาดนั้นแล้วอะระยะยาวก็ลดได้เหมือนกันค่ะ ก็ยิ่งกว่าเดิมอีกเนาะ ลดลงอย่างต่อเนื่องเลย จบไปแล้วกับส้มสุดที่รักต่อมานะคะ เรามาพูดกับอีกcomponent หนึ่งของมันก็คือ isomaltulose isomaltulose ของเขาเนี่ยเขาเอามาจากตัวหัว sugar beet นะคะ ซึ่ง sugar beet มันก็มีความแบบเป็น carb มีความเป็นแป้งนิดนึงเนาะคือน้ำตาลที่อยู่ใน sugar beet เนี่ยค่ะ คือน้ำตาลซูโครส เออน้ำตาลซูโครสเนี่ยมันเป็นไดแซคคาไรด์ก็คือมันจะเป็นแบบเป็นอย่างเงี้ย เป็นสองอัน <laughs> สองอันอย่างนี้ ถ้าเกิดเป็นโมโนแซคคาไรด์ก็จะเป็นอันเดียว แต่ถ้าไดแซคคาไรด์ก็ไดมีสองอันนะคะ ปึ๊บน้ำตาลซูโครสเนี่ยเป็นแบบนี้เป็นรูปอย่างนี้ แล้วคราวเนี้ยด้วยความที่น้ำตาลซูโครสเนี่ยมัน GI มันสูง แล้วเราก็คงไม่อยากใส่อะไรที่มัน GI สูงๆเข้ามาในแบบผลิตภัณฑ์ของเราเนาะเขาก็เลยใช้เอนไซม์เนี่ยไป เขาเรียกว่าอะไร ไปย่อมันนะ <laughs> แบบไปดัดแปลงให้น้ำตาลซูโครสเนี่ยแปลงร่างกลายเป็นไอโซโมทูโลสค่ะ ซึ่งตัวไอโซโมทูโลสเนี่ยค่าดัชนีน้ำตาลก็จะต่ำขึ้นทำให้แบบว่า เนาะทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าพอ GI ต่ำมันก็จะปลดปล่อยกลูโคสได้แบบช้าขึ้นเนาะ อะ เนี่ย GI ของเขาอะอยู่แค่32เอง แล้วทำไมมันถึง ทำไมมันถึง เรียกว่าอะไรอะ แบบปล่อยกลูโคสได้ช้ากว่า ซูโครส อันนี้ก็เป็นเพราะว่าเป็นที่ structure ของเขานะคะ เนี่ยที่หนูบอกว่ามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมน้ำตาลฟึบฟึบซูโครสเนี่ยทำมาจากกลูโคสบวกกับฟรักโตส แล้วพันธะที่สองตัวนี้เชื่อมกันนะคะมันอยู่ที่ตำแหน่งที่หนึ่งกับสอง แต่ว่าพอเราใส่เอนไซม์เข้าไปใช่ไหมมันก็แปลงร่างเปลี่ยนพันธะเชื่อมใหม่เป็นที่ตำแหน่งที่หนึ่งกับหกทำให้ structure ของเขาอะมันค่อนข้างแบบว่า โอ้ยโอ้ยปล่อยไม่หลุดอะไรอย่างเงี้ยอืมทำให้กูตัวกลูโคสเนี่ยมันก็จะปล่อยเข้ากระแสเลือดอะได้แบบช้าขึ้นทำให้ sugar เราไม่ spike นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเหตุผลเนาะ อ่าอันนี้ก็เป็น proof ให้เห็นนะคะว่าเนี่ยลองเทียบดูซูโครสกับไอโซโมทูโรสเนี่ยเออปฏิกิริยาไฮโดรไลซิส แบบของซูโครสเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เยอะมากๆไฮโดรไลซิสคืออะไรอ่าไฮโดรไลซิสนะคะก็คือการที่เรามีอันนี้น้ำตาลเนาะน้ำตาลสองก้อนไดแซคคาไรด์ เรา ใส่น้ำเข้าไปบวกน้ำ H2O อีสองก้อนเนี้ยค่ะมันจะแตก มันจะแยกออกจากกัน อันนี้ก็คือไฮโดรไลซิสไลซิสคือการเหมือนแบบตัดหรือ kill อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอใส่น้ำเข้าไปมันก็จะปึ้งแยกออกมา เนี่ยพอเราพอพันธะของซูโครสอะมันค่อนข้างอ่อนแอเนาะแบบไม่ได้แข็งแรงเท่าไอโซโมทูโรสอะมันทำให้แบบสองตัวนั้นมันแตกออกกันออกมาได้ง่ายกว่าเนี่ยเห็นไหมบาร์สูงกว่าเยอะเลย ประมาณนี้นะคะ <laughs> อะ แล้วถามว่าไอโซโมทูโรสมันช่วยอะไรมันดีต่อร่างกายยังไง ไอโซโมทูโรสเนี่ยมันไปช่วยเพิ่มกระบวนการออกซิเดชันของไขมันค่ะก็คือเป็นการแบบ เอาไขมันแบบไปใช้เนาะก็จะส่งเสริมระบบเมตาบอลิซึมของเราก็เป็นระยะยาวกับการส่งไขมันร่างกายของเราด้วย การที่น้ำตาลแบบกลูโคสหรือว่าพอกลูโคสมันเยอะใช่ป่ะในร่างกายเราอะอินซูลินมันก็จะออกมาเยอะ พอไอ้สองตัวนั้นเยอะเนี่ยร่างกายเรามันจะไปโฟกัสกับ pathway ที่เกี่ยวกับการเอาน้ำตาลไปใช้การเอาอินซูลินไปใช้มากกว่าการออกซิเดชันของไขมันหรือว่าการเอาไขมันไปใช้มากกว่า เออ ร่างกายเราก็เลือกได้นะคะเพราะงั้นเราก็อย่ากินน้ำตาลเยอะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ย isomaltulose ก็ช่วยให้แบบว่าใช้ไขมันเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ช่วยให้ไกลโคเจนเนี่ยถูกกักเก็บไกลโคเจนนะคะ ก็คือเป็น กลูโคสนี่แหละ แต่เป็นกลูโคสในฟอร์มที่แบบว่า พอมันไม่โดนใช้อะมันก็จะไปกองกองรวมกันใช่ไหม แล้วก็เอานั้นอะไปเก็บไว้ในเมื่อร่างกายต้องการน้ำตาลมาผลิตพลังงานอะมันก็จะไปเอา อีกลูโคสจากในฟอร์มไกลโคเจนอะมาใช้ ประมาณนี้นะคะ ต่อมาส่วนประกอบสุดท้ายนะคือแอลกลูตามีนแอลกลูตามีนเนี่ยเป็น amino acid ชนิดหนึ่งนะคะ คือจริงๆแล้วอะชื่อจริงๆของมันอะคือกลูตามีน แต่ว่าการที่ใส่ L ข้างหน้าเนี่ยมันคือเป็น ฟอร์มแบบหนึ่งที่ร่างกายอะเอามาใช้ ในการแบบ กระบวนการต่างๆเนาะก็อย่างแรกเลยมันส่งเสริมกระบวนการออกซิเดชันของไขมัน แล้วก็ช่วยการลดน้ำหนักอะออกซิเดชันของไขมันใช่ไหมมันก็คือใช้ไขมันแบบได้ใช้ไขมันอะแล้วก็ทำให้เราก็พอไขมันมาลดเราก็ลดน้ำหนักเนาะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะคะ มันก็ช่วยแบบว่ารักษาระดับน้ำตาลในเลือดด้วย เพราะว่าอย่างที่บอกตอนแรกเนาะว่าพอแบบร่างกายมัน detect ได้ว่ากลูโคสกับอินซูลินมันเยอะมากๆ มันก็จะแบบไปโฟกัสกับ กระบวนการฝั่งนั้นมากกว่าการใช้ไขมันเนาะแล้วก็ ไอตัวแอลกลูตามีนเนี่ยก็เออมีความแบบว่าช่วยลดความอยากอาหารด้วย หนูก็เพิ่งรู้เหมือนกัน อะมาข้อถัดมานะคะ ช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตและการฟื้นฟูของกล้ามเนื้อ เพราะว่าอะไรแอลกลูตามีนค่ะเป็น amino acid amino acid เป็น building block ของการสร้างโปรตีน โปรตีน กล้ามเนื้อเนาะประมาณนี้แบบ simple simple อะข้อสุดท้ายนะคะแอลกลูตามีนยังช่วยในเรื่องของกระตุ้นการระบบภูมิคุ้มกันด้วย ไปในเรื่องของแบบการให้พลังงานของเซลล์ที่เกี่ยวกับกลุ่มภูมิคุ้มกันเนาะแล้วก็ช่วยทำให้สัดส่วนของพวกT cell อะค่ะ T cell ก็จะประกอบไปด้วยสองแบบ T cell จะมี T cell helper กับ T cell killer killer เนี่ยจะเป็นตัวที่ kill พวกแบบว่าสิ่งแปลกปลอมเชื้อที่เข้ามาในร่างกายนะคะ ส่วน T cell helper เนี่ย มันจะเป็นพวกที่แบบว่า ไปคอยบอกเซลล์นู้นเซลล์นี้ที่อยู่ในกลุ่มภูมิคุ้มกันอะว่าแบบว่าโอ้ยมีผู้ร้ายบุกแบบไปจัดการทีบอก B เซลล์ว่าผลิตแอนติบอดีออกมาหน่อยไปบอก T เซลล์ว่าเออไป kill คนนั้นหน่อยอะไรอย่างนี้ ก็สรุปผลิตภัณฑ์ เออเออสรุปสารที่ใช้ในผลิตภัณฑ์ XS กลุ่มเผาผลาญนะคะ ก็จะมีสารสกัดจาก Molo blood orange isomaltulose แล้วก็แอลกลูตามีนค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไม่มีการใส่ส่วนผสมจากนมเลย แล้วก็ไม่ใส่กลูเตนด้วย แล้วก็เรื่องการแต่งกลิ่นเนี่ยแบบรับรองได้เลยว่าไม่ใส่เพราะว่า สารสกัดจาก Molo blood orange เนี่ยมันค่อนข้างคิดว่าน่าจะ intense พอสมควรนะคะ แล้วก็ไม่มีสารให้ความหวานด้วย วิธีการกินก็คือง่ายมากเลยกรอกใส่ปากหรือว่าละลายในน้ำได้เลยนะคะ ต่อมาผลิตภัณฑ์ถัดไปของเรายังไม่หมดนะคะ ผลิตภัณฑ์ถัดไปของเราเนี่ยเป็นสารสกัดจากถั่วขาวและถั่วเหลืองหมัก แล้วก็ผัก พาสลีย์ คุณสมบัติหลักของสารสกัดพวกนี้นะคะ นี่มาจาก3อย่างนี้เลย เริ่มที่อย่างแรกเลยสารสกัดจากถั่วขาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อของเขาเนาะหนูขอไม่อ่านแล้วกันนะ แล้วถามว่าไอสารสกัดอันเนี้ยมันช่วยอะไร มันช่วยยับยั้งตัว alpha amylase นะคะ ซึ่งจะเป็นการเกี่ยวกับ การย่อยแบบตัวคาร์โบไฮเดรต เนี่ยอยู่ใน kidney bean นะคะ kidney bean ก็เพราะว่ามันหน้าตาเหมือนไตเนาะมันเลยเรียกว่า kidney bean เนี่ยค่ะ ก็เป็นresearch ออกมานะคะ ว่าเออเนี่ยเขามีสารยับยั้งตัว alpha amylase อยู่ แล้วก็ไอสารยับยั้งอันนี้เนี่ยสามารถพบได้ในส่วนที่เป็นโปรตีน เพราะงั้นเนี่ยเขาก็เลยเอาถั่วนี้นะคะ มาใช้ในผลิตภัณฑ์นี้ แล้วก็มีมาตรฐานแบบรับรองแน่นอนว่าแบบว่าเออมันยับยั้งได้จริงๆเขาแบบสารสกัดออกมาแบบเป็นผงนะคะ ต่อมานะคะ อีกอันนึงก็คือเป็นถั่วเหลืองชื่ออันนี้นะคะ <laughs> ซึ่งสารสกัดอันนี้เนี่ย เป็นสารสกัดเขาเรียกว่าโทอูชิ เป็นสารสกัด ถั่วเหลืองหมักที่ยับยั้งการทำงานของ alpha glucosidase เนี่ยยับยั้งก็ inhibitor เนาะ ซึ่งสารประกอบอื่นๆที่อยู่ในถั่วเหลืองอันนี้นะคะ ก็จะมีไอโซฟลาโวน เจนิสติน แดซิน มีโปรตีนด้วย สารสำคัญของโทอุชิเนี่ย คือ เขาอะหมักไอโทอุชิเนี่ย โดยใช้โคจินะคะ ซึ่งโคจิเนี่ยเป็นชนิดหนึ่งของบาซิลัสเป็นแบบแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่สำคัญ สำหรับการทำให้เกิดฤทธิ์ในการยับยั้ง alpha glucosidase ค่ะ รสเวอร์ อันสุดท้ายนะคะ คือพาสลีย์ก็คือผัก ไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะคะ แต่ว่า ก็หอมอยู่นะอันนี้ พาสลีย์เนี่ยใส่เข้ามาทำไม คือพาสลีย์เนี่ยจะการย่อยนะคะ เพราะว่าเขามีวิตามินซีที่สูงกว่าส้มถึง3เท่า แล้วก็มีธาตุเหล็กที่เยอะกว่า spinach ตั้ง2เท่าอีก มีวิตามิน A แล้วก็เป็นแหล่งที่ดีของตัวทองแดงแล้วก็แมงกานีสนะคะ เพราะงั้นเนี่ยเวลาที่เราทานคาร์โบไฮเดรตมากเกินไปเนี่ย คาร์โบไฮเดรตกลูโคสน้ำตาล <laughs> พอกินคาร์โบไฮเดรตมากเกินไปนะคะ ก็มันก็จะเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งเลยที่สำหรับคนที่อยากลดน้ำหนัก เพราะงั้นประโยชน์จากสารสกัดพวกนี้ค่ะ เขาก็จะช่วยในการยับยั้งการทำงานที่เกี่ยวกับเอนไซม์ที่ย่อยแป้ง แล้วก็ ช่วยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ที่ย่อยน้ำตาลโมโทสและซูโครสที่เป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว no yeah โอเค ค่ะ ก็แบบไปช่วยเรื่องแบบว่ายับยั้งการดูดซึมของน้ำตาลนะคะ อย่างที่บอกไปตอนแรก ๆ เลย สรุปกลไกการลดไขมันนะ อันนี้หนูก็ขออนุญาตแบบว่าสรุปแบบครบแค่ตรงนี้เลยนะสำหรับสองสินค้าเราเนี่ย ตัวสารสกัดจากถั่วขาวและถั่วเหลืองหมักหรือว่าแคลโลนะคะ ก็จะช่วยยับยั้งและชะลอการดูดซึมของคาร์โบไฮเดรตน้ำตาล แล้วก็ตัวสารสกัดจากโมโลบัตออเรนนะคะ ก็จะยับยั้งการสร้างไขมัน พอกินสองตัวนี้ได้เนี่ย มันก็จะแบบเป็นแบบดูโอที่แบบเลิศมากสำหรับคนที่อยากลดไขมันนะคะ เพราะงั้นเรามาเริ่มต้นปีกับดีลดีๆ แบบเบาๆด้วยแคลโลกับ Ignite Lite Powder นะคะ หรือว่าจะซื้อแบบคู่กันแบบ Green Tea กับตัว XS นี้ก็ได้นะ แค่แบบว่าซื้อครบทุกๆ 2,500 บาทก็จะลด 500 บาทนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับ present วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ หากพูดไม่รู้เรื่องก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ หรือว่าถ้ามันแบบว่า overload สมองเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ
โอเคนะขอบคุณครับอุ้ยจะบอกว่าแบบ